วันนี้หล่อเนี้ย วันนี้หล่อ วันนี้หล่อเกินไป
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตรายการ Royal Concert Orchestral Composition by Her Royal Highness Princess Sirivannavari โดยมีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา องค์อุปถัมภ์มูลนิธิ Royal Bangkok Symphony Orchestra และองค์ประธานจัดงานเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ การแสดงคอนเสิร์ตรายการ Royal Concert Orchestral Composition by Her Royal Highness Princess Sirivannavari มูลนิธิ Royal Bangkok Symphony Orchestra ในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญาจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญาทรงเป็นผู้อำนวยการแสดงและโปรดให้วง Royal Bangkok Symphony Orchestra หรือ อาร์ เอส บี โอ นำบทพระนิพนธ์สี่บทเพลงมาบรรเลง โดยนายมิเชล ทิลคิน ผู้อำนวยเพลงชาวเบลเยียม นายทีโทร คูเวลิส ศิลปินนักเปียโนชาวกรีก และนายนิคลาส ลีเปอร์ ศิลปินนักไวโอลินชาวเยอรมัน การแสดงเริ่มด้วยบทพระนิพนธ์ Mythos Poetica Suite for Orchestra ที่ทรงพระนิพนธ์ขึ้น โดยทรงได้รับแรงบันดาลพระทัยมาจากตำนานกรีกโบราณ เล่าเรื่องราวด้วยเสียงดนตรี มีการใช้เครื่องดนตรีหลากหลายชนิด เช่น การใช้เครื่องสังเคราะห์เสียง วงดนตรีร็อก เครื่องประกอบจังหวะนานาชนิด Le Mariage de Minuit Concerto for Violin and Orchestra Neferetta และ Neferetta Suite for Orchestra ซึ่งทรงได้รับแรงบันดาลพระทัยเรื่องการนำวัฒนธรรมจากลุ่มแม่น้ำไนล์พบลุ่มแม่น้ำดานูบเมื่อครั้งเสด็จไปทอดพระเนตรการแสดงวัตถุโบราณ ณ พิพิธภัณฑ์กรุงเวียนนา สาธารณรัฐออสเตรีย โดยทรงใช้วงออเคสตราแทนอารยธรรมลุ่มน้ำดานูบ และทรงนำเครื่องดนตรีกลุ่มเครื่องตีเป็นเครื่องดนตรีในบทเพลงที่ทรงพระนิพนธ์ขึ้น เมื่อจบการแสดงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเชิญช่อดอกไม้พระราชทานไปถวายแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาและพระราชทานแก่ศิลปิน ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงมีพระปรีชาสามารถและพระอัจฉริยภาพด้านดนตรีโดยการแสดงคอนเสิร์ตครั้งนี้ทรงเอาพระทัยใส่ทุกรายละเอียดตั้งแต่การออกแบบฉากเวทีแสงเสียงรวมทั้งทรงดูแลนักดนตรีและทอดพระเนตรการฝึกซ้อมพร้อมพระราชทานคำแนะนำโดยไม่ถือพระองค์
จึงยังคงทำหน้าที่สะกิดจินตนาการ